สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กับผมคนเดิมครับวันนี้เราอยู่กันใน map มันมันเรียกว่าเกมแนวอะไรเพราะผมไม่ค่อยจะรู้จักเกมแนวนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยคนเดียวเอานี่แล้วกันอะไรไม่รู้แต่เอาไว้ก่อนแล้วก็กงจักรอีกอ่ะแล้วก็เอ่อกูอัพมั่วกูอัพมั่วเลยนี่นี่อัพมั่วกดมั่วครับไม่รู้ว่าคืออะไรแต่กดมั่วอย่าหาทางโอ้โหช็อกโกแลตตัวใหญ่เดี๋ยวเดินเก็บกล่องก่อนคงจะต้องอยู่ให้นานที่สุดละมั้งอย่างเงี้ยเพราะมันไม่มีเวลาถอยหลังอะมีแต่เวลาเดินหน้าเฮ้ยของบอสมีบอสด้วยบอสเขียวอีเอ้ยไอ้บอสเขียวอีมันยิงลูกไฟได้เราหลบหลบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลไอ้บอสเขียวอีอึ๊บอึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาแม่เหล็กดีกว่าจริงๆนะฮึบฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแม่เหล็กแป๊บนึงนี่แหละเลเวลเราจะได้เพิ่มเยอะๆมาเอาเลเวลมาพับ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 อัปเกรดปืนเลยปืนเรามันแบบไม่ค่อยดีอ่ะเฮ้ยตอนนี้ผมอัพมั่วแล้วแล้วกำแพงมันยังอยู่เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันอึดจังเลยอ่ะอัพปืนอุ้ยบอสตายเรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะอึดขึ้นหรือว่าเราแรงขึ้นหรือว่าเราแรงขึ้นแล้ววะมันเลยไม่อึดเดี๋ยวเอาของรางวัลกันเราอย่าประมาทมันมีตัวยิงได้ด้วยเห็นไหมสุ่มของเหรอได้รองเท้าวิ่งไวเดี๋ยวผมจะหาเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าหาของก่อนตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเริ่มมาเยอะๆนัวเนียแล้วนี่แหละของที่ต้องการแม่เหล็กดูดมาปับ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 ตอนนี้เราก็อยู่ถึงสองนาทีแล้วเราก็ยังสบายๆอยู่นะจะไม่มีอะไรมาที่แบบที่มันอึดๆเกินนะก็ยังไม่มีเฮ้ยมุมมองเริ่มไกลขึ้นมาผมยืนเลยในกลางวงล้อมเลย
โอเค
โอ้ยอย่างก็ยังชิวนะเดินหาเก็บของกันแป๊บนึงตรงนั้นมันเป็นลูกเป็นรูปลูกระเบิดชี้มันคืออะไรเดินฝ่าไปเลยโอ้โหแล้วอยู่อย่างไกลเลยนี่ไงเจอแล้วเออเก็บฮึบโอ้โหเก็บแล้วตายหมดทีมแบบนี้รางวัลก็อื้อเลยเนี่ย อะไรอ่ะ บอสตัวใหม่มา โอ้โหแล้วดูที่อย่างแคบ หลบหลบมันหลบมัน โอ๊ยมันก็หลบง่ายเนี่ยไอ้บอสมันช้า มาดิบอส เจอแบบหลบแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โหหลบแบบดิจิตอลไม่ได้ เมื่อกี้มันแคบเกินเราต้องอยู่ห่างๆมันหน่อย จะว่าไปเองก็อึดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมีแม่เหล็ก มีแฮมเบอร์เกอร์ โอเค ถ้าเก็บกล่องไว้กว่านี้จะดีมากเลย โอเคไปละ ตอนนี้ของอะไรไม่รู้เต็มตัวเลยผมก็อัพทุกอย่างเลยที่ผมเห็นนะตอนนี้ แม่เหล็กของโปรดแม่เหล็กของโปรด นะผมจะลองยืนเฉยๆเลยแบบไม่เดินเลยอะดูซิมันจะเป็นยังไง มันจะไหวไหม เราจะมายืนกันนิ่งๆอย่างเงี้ยอะ โอ้ได้ปืนใหม่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยืนนิ่งๆไม่ได้ว่ะมันยิงลูกกระสุนมาด้วย ถ้ายืนนิ่งๆมีหวังเดี้ยงแน่นอน เดี๋ยวแล้วลูกศรมันชี้อะไรขนาดนั้นวะน่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เฮ้ยแม่เหล็กนี่วะเนี่ยโอ้โหเลเวลตันแน่ อือหือ โอ้ยมีเริ่มตัวใหม่ๆไปแล้วเหมือนหอยทาก หอยทากสื่อสารไปเนี่ย ไหนผมจะยืนเฉยๆนะ เลือดผมยังเต็มร้อยอยู่อะ ไม่ร้อยแล้วไม่ร้อยแล้วมันยืนไม่ได้จริงๆว่ะถ้ายืนมันจะมาใส่เรางั้นเราต้องอยู่แบบ ลูกเจอลูกระเบิด อยู่ห่างๆมันเข้าไว้ อยู่ใกล้ๆมันมันมันก็ไม่ไหวอะ มันแรงอะ เผลอๆยืนอยู่นิ่งๆอาจจะหมดตัวก็ได้นะ อะไรอีกอะ เฮ้ยบอสช็อกโกแลต โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมี skill พุ่ง บอสช็อกโกแลต นี่ไอ้บอสมันจะยิงปืนได้ทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วผมตามไปยิงเลย เฮ้ยหลบหลบหลบได้หมดหลบได้หมดนี่เป็นไง เราก็แค่เดินรอบตัวมันเป็นวงกลมแค่นั้นก็จบแล้ว ปั๊บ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 เป็นไง
Bruh.